ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันดุดันไม่เกรงใจใคร และถ้าผมมีปืน ผมจะยิงตอบโต้มันภายใน 3 2 1
เล่นอยู่นั่นแหละมึง จะตายแล้วยังไม่รู้ตัว รีบหาปืนไปสู้กับมันแซ
มึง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  เดี๋ยวกู เจาะแม่งเลยเอาสว่านไฟฟ้าอีกเวรเลย มึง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 
สว่านมือ
มึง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  หินเจียไฟฟ้าอีก ทำไมมึงเก็บของรวมกันมั่วซั่วแบบนี้โว้ย เหี้ยเว้ยเฮ้ย อย่างนี้ก็สวยได้ไปจุด